เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบ แนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลค่ะ ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลที่จะออกทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ดิฉันก็ลงแนวทางให้เป็นประจำในช่องนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับในงวดที่แล้ว มาแค่ตัวเด่นตัวเดียวเลยค่ะ ให้ว่าเด่น 3 และรอง 9 หวยออก 221 ล่าง 38 นะคะ ไม่มี 8 ในตารางจึงไม่ได้ชุดเด่นชุดกันนะคะ หลุดค่ะ ไปเข้าที่ตัวเด่นตัวเดียวเลยค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ยังคงหลุดอยู่ยังไม่กลับมาเข้านะคะ งวดที่แล้วเป็นงวดที่ 3 นะคะ ที่หลุดต้องขออภัยคุณผู้ชมค่ะ ก็พยายามเอาตารางที่ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วพอเปลี่ยนปุ๊บเขาก็หลุดปั๊บเลยนะคะ ก็พยายามแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงดีค่ะ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหวยเขาจะออกอะไรนะคะ แต่เขาก็ออกมาแล้วไม่ตรงตามที่ดิฉันให้ก็ต้องขออภัยค่ะ ก็พยายามเอาตารางที่ดีที่สุดแล้ว ตารางนี้จะยังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะใช้ เพิ่งจะหลุด1งวด เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเดินมาดีอยู่ พอดิฉันเปลี่ยนใช้ปุ๊บเขาก็หลุดปั๊บ อย่างที่เตือนไว้ในหลายๆคลิปตลอดค่ะว่า เปลี่ยนปุ๊บหลุดปั๊บก็มีนะคะ ถ้าโชคร้ายนะคะ ก็เป็นงวดที่โชคร้ายค่ะ เปลี่ยนปุ๊บหลุดปั๊บค่ะ ก็หวังว่าในงวดนี้จะกลับมาแก้ตัวนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยรัฐบาลค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะตัดชุดวัดใจให้ด้วย แล้วก็จะตัดให้เหลือน้อยชุดลง แต่ว่าในงวดนี้นะคะ งวดนี้ต้องขออภัยที่จะไม่สามารถบอกว่าบนหรือล่างให้ได้ เพราะว่าเลขมันค่อนข้างกระจายตัวนะคะ ดิฉันเลยไม่สามารถจะปักหลักให้ได้ ปักให้ได้ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะคะ ต้องขออภัยค่ะ แต่พยายามจะตัดชุดที่ดีที่สุดให้ค่ะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยในงวดนี้กันค่ะ ตัวเลขในตารางนะคะ ก็จะมีเลข 9 8 6 2 0 3 ค่ะ 986 203 นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะ ของหวยไทยหรือหวยรัฐบาลนะคะ หวยไทยหรือหวยรัฐบาลดิฉันจะลงให้ที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะสำหรับหวยฮานอยและหวยลาวคุณผู้ชมต้องไปรับชมช่องที่ช่องเลขเด็ดคนวางที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ซึ่งช่องนั้นเป็นช่องหลักค่ะ จะลงให้หวยฮานอยและหวยลาวนะคะสำหรับหวยไทยจะลงให้ที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ไม่มีที่อื่นนะคะ เด่นวันนี้ก็จะเป็นเลข เด่น 6 ค่ะ และรอง 3 นะคะ เด่น 6 และรอง 3 นะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรนะคะ แต่ใจดิฉันน่ะ ชอบเลข 3 มากกว่าเลข 6 นะคะ แต่ ให้ตามสถิติค่ะ เอาความชอบส่วนตัวไม่ได้นะคะ ต้องให้ตามสถิตินะคะ ถ้าอยู่ๆไปตัดตามความชอบส่วนตัว เกิดสถิติเขาเดินมาดีๆ อยู่ดิฉันไปเอาความชอบส่วนตัว มันก็จะผิดพลาดกันได้นะคะ แต่ใจชอบเลข 3 มากกว่าเลข 6 เรามาดูชุดเด่นชุดกันก็จะนำมาจากตารางนี้ค่ะนำมาจับคู่วินกันค่ะ ท่านที่จับเป็นนะคะนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้ค่ะ และเดี๋ยวก็ตัดชุดวัดใจให้ด้วยนะคะ จะต้องขอเตือนนะคะว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่ คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นค่ะ หลายครั้งนะคะที่เขาก็ออกนอกชุดวัดใจค่ะ หรือไม่ก็หนีไปเป็นคู่โต๊ดแล้วก็ทางช่องนะคะจะแจ้งอยู่เสมอค่ะว่าไม่มีการเปิดกลุ่มนะคะ และก็อาจจะมีท่านอื่นเอาไปเปิดและแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของช่องนี้มีนะคะ แล้วก็ไม่รับงานโฆษณาโปรโมทเว็บบ้านหวยแปะลิงก์ต่างๆ ดิฉันไม่รับนะคะ ไม่มีสูตรให้ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นแบบเก็บสถิตินะคะสำหรับสูตรคำนวณนั้นช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆค่ะ ชุดเด่นของหวยไทยนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดใจนะคะอยู่ในชุดเด่น 5 ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน 1 ชุดนะคะ 5 ชุดก็จะมีชุด 62 60 63 32 30 ค่ะ 5 ชุดนะคะ 62 60 63 32 และ 30 ค่ะ 5 ชุดปัจจัยที่อยู่ในชุดเด่นค่ะดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดกันนะคะ เดี๋ยวดิฉันวนกลับมาตัดชุดที่ให้น้อยชุดลงอีกนะคะ แต่ขอไปชุดกันก่อนค่ะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดปัจจัยอีกหนึ่งชุดค่ะ ก็จะเป็นชุด 20 ค่ะ ชุด 20 นะคะ ต่อไปดิฉันจะตัดชุดให้น้อยลงไปอีกนะคะ จากเดิมให้เหลือแค่ 3 ชุดนะคะ เป็นตามสถิตินะคะ ที่เด่นที่สุดนะคะ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ดิฉันก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ชุดที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ 3 ชุดก็จะมีชุด 62 นะคะ 62 63 และ 32 ค่ะ ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ 62 63 และ 32 ค่ะ 3 ชุดเด่นมากที่สุดในงวดนี้นะคะ ก็ตัดให้จาก 3 ชุดที่มาจาก 6 ชุดวัดใจนะคะ ให้เหลือแค่ 3 ชุดนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ แต่ว่างวดนี้จริงๆแล้วเด่นรองอันนี้มันก็เป็นของล่างนะคะ ของล่างแต่ดิฉันไม่ขอเน้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เลขมันกระจายมาก ถ้าคุณผู้ชม เห็นอย่างดิฉันก็จะรู้ค่ะว่างวดนี้มันตัดบนล่างไม่ได้ แต่เด่นรองของงวดนี้เขาเป็นของล่างนะคะ เด่นรองงวดนี้เขาเป็นของล่างค่ะ แต่ดิฉันก็ให้ตามสถิตินะคะ แต่งวดนี้มันค่อนข้าง เลขกระจายนิดหนึ่งก็เลยไม่สามารถตัดว่าจะเป็นบนหรือล่างได้นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ 62 63 และ 32 นะคะ ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ